สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เอาอยากนั่ง เอา เอา เอา
เอ้ย
เอาอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง เอาพอจะเกี่ยวกับมิตรสีเอื้อยอุ้ม
ไฟเขียว
ขณะนี้เวลา โอ๊ย เอา เอา เอาคนละคน เอาคนละคน นี่ก็อุ้มเพื่อกัน โอ้ย เอา เอาน้องคนละคน ตดวะ
บอกระโดด อ่ะ
เอาได้น้องคนละคนบานเหนียว เอาสิพากันไปใส่
ไอติม
ปุ่นเทิงๆปุ่นก็มีได้ปุ่น เอิดเบิ่งดูไอ้แทน
เตียงนาริตะกับโตเกียวบ่
มันจะติ๊กติ๊กอย่างสั่นไหมล่ะเพราะมันติ๊กไก่ดิ <laughs> มาจ้ะพี่มาพี่มาจ้ะโอ้ยได้น้องคนละคน เป็นยังละบัน อย่าออกข้างนอก
ต้องเอาไปหัวฮะ เรียกว่าเกียวไปเลยข้างนอกเลย
เอาคนตื่นแล้วบ่
ยังเลย
ฮะ
ยังเลยทางออก
ไปเอายังเอายัง
ห้องห้อง
เอายังยังยังเสร็จไปไปเอาน้องคนละคน
ไม่เสียงดัง
ไม่อย่าเสียงดังนะตอมจำยังไม่ตื่น ไป ไปไปเออเดี๋ยวเมเอฟสิปิดดอกไปยัง เอาน้องเป็นหยังคือขั้นหัวเข่าหนึ่ง
สองขั้น
โมมันได้ตื่นได้ยัง ไปไหน ครับ หืม เอา ไอ้โตอยากอุ้มให้ไอ้โตอุ้มแน่ เปิดประตูออกไปเบิ่งดูมันแย่งออกไปทางนอก โตไปเปิดประตู หมุนซะก่อนหมุนกุญแจซะก่อน อุ้ยข้างนอกเช้าหรือยัง
โอ้ยไฟ
เอาไปเบิ่ง ใส่รองเท้าด้วยนะ
โน
เหมือนบ่
โน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ